สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะวันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำคุกกี้กันคุกกี้แอลมอนด์ นะคะ ก็นี่จะเป็นส่วนผสมทั้งหมด ที่เตรียมเอาไว้แบบ บ้านๆเลย ก็ อยากทำคุกกี้มา หลายวันแล้ว เพราะว่าจะไว้กินกับ กาแฟตอนเช้าก็เลยจะมาลองทำดู เดี๋ยว จะชวนเพื่อนๆมาลองทำดูว่า หลังจากนี้จะเป็นไงนะ เดี๋ยวนุกจะลองแบบ ทำว่า หน้าตามันจะออกมายังไง ก็อันนี้แป้งนะคะ เป็นแป้ง ที่เตรียมไว้ของที่แคนาดาก็จะเป็น แป้งสีนี้แหละที่เอาไว้ทำคุกกี้ เราก็จะใช้แป้ง 310 กรัมนะคะ น้ำตาลทรายแดง 120 กรัม ก็ผงฟู 1 ช้อนชา เกลือ 1 ช้อนชา แล้วก็ เนย 230 กรัม แล้วก็จะมี ไข่ไก่โอเมก้า 3 2 ใบ แล้วก็ที่ใส่เพิ่มเติมเพราะว่าชอบกินแอลมอนด์ก็จะใส่แอลมอนด์เข้าไป เดี๋ยว จะมาเริ่มลองทำกันเลยว่า จะเป็นยังไง เดี๋ยวนกตวงลงไปสูตรลงไปใน กระมังเสร็จปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวจะ ตีให้ดูแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า หลังจากนี้จะเป็นไงนะคะ โอเค ไปเริ่มกันเลย อันนี้เราใส่แป้ง 310 กรัมลงไปแล้วนะคะ น้ำตาลทรายแดง 130 กรัมนะคะ ฟืบ ฟืบเอาละน้ำตาลทรายแดง130 กรัมทั้งคู่ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ ผงฟู 1 ช้อนชา นี่ผงฟูนะคะ ใส่เข้าไปแล้วผงฟู เกลือ 1 ช้อนชา แล้วหลังจากนั้นเราก็จะตีผสมกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะใส่ อย่างอื่นเข้าไปนะคะ แล้วก็ ใส่เนยต่อไปนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะตีเข้าด้วยกัน ใส่เนยลงไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะ ตอก ไข่ โอเมก้า 3 ลงไป 2 ฟองนะคะ แวบ 2 ฟอง ดูดีขึ้นมาดูดีขึ้นมา ดูว่าไข่2ฟองจะไม่พอ เราเพิ่มเข้าไปได้ตามใจเราเลยค่ะเดี๋ยวเพิ่มไข่เข้าไปอีกสัก2ฟองนะคะ เริ่มดูดีแล้วนะคะหลังจากนั้นก็ใส่แอลมอนด์ลงไปนะคะ นี่นะคะเราเตรียมถาดไว้เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราก็ ทำคุกกี้ขนาดที่เราชอบนะคะแล้วก็เอา วางลงไป แล้วได้แล้วคุกกี้1ชิ้น แบบโฮมเมดนะฮะ จากอันนี้เราก็มาเซตไอ้เครื่องอบนะคะก็คือ ที่ไทยเขาจะใช้180องศาแต่ที่เนี่ย เราต้องเซตเป็น350องศาฟาเรนไฮต์ ว้าวเนี่ยหน้าตาคุกกี้ น่ารักเชียวเดี๋ยวเรา ไปรอดูนะคะหลังจากนี้ หลังจากอบเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวรอลุ้นดู ตอนนี้นะคะก็ได้เป็นอันเสร็จสิ้น หอมมากเลยคุกกี้เดี๋ยวเราจะเตรียมเอาเข้า ตู้อบนะฮะ กลัวร้อน <laughs> เรียบร้อย นี่นะคะเข้าตู้อบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูหลังจากนี้นะคะว่า จะเป็นยังไงนะคะ ดูจากภายนอกอะ เราจะอบไว้ช่วงแรกก็ประมาณ8 นาทีเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีว่าเป็นยังไง ตอนนี้เริ่มเซ็ตตัวแล้ว สวยงามเหลือเกิน ถ้าเราทำขายนะ เจ๊งแน่เลย เพราะว่าคุกกี้อันเบลอเลยฮะ ดูดิ โอ้ย คุกกี้เราใกล้จะเสร็จแล้วนะคะกลิ่นหอมมาก อยากจะให้เพื่อนๆได้มาได้รับกลิ่นมากเลย เนี่ยกลิ่นหอมมาก ขอบเริ่มบราวน์แล้ว เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ว้าว ขอบเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเห็นไหมคะ หอมมากเลยตอนนี้เพื่อนๆ ได้เวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นไง ว้าว โอ้โห สวยงามมากเลย ร้อน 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 เราไม่มีที่มือจับ แล้วก็อะแดปเอาฮะ ไงนะคะเพื่อนๆ ว้าว สวยงาม หอมมากเลย หอมมากๆ อยากจะบอกเพื่อนๆว่าหอมมากๆ เป็นครั้งแรกนะคะที่ทำ ว้าว นี่นะคะ หอมมาก กลับมาดู เราก็ต้องเอาผึ่งลมไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะได้เย็น แล้วมันจะกรอบ นี่ฮะ หอมมากเลย ร้อนๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนกจะลองชิมให้ดูก่อนนะ โห ชิมแบบร้อนๆเลยนะ นุ่มมาก เพอร์เฟกต์ รสชาติคือ ไม่หวานมากเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวไงเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะคะ ลองไปทำมาดู นะคะ แบบบ้านๆเลย อยากทำไงก็ทำ อยากชอบทำอะไรใส่เข้าไป แต่ว่า ต้องผสมแป้ง เนย แล้วก็ ทุกอย่างให้มันลงตัวก่อน แล้วเราถึงจะมาทำ เอาเป็นว่าคลิปนี้การทำคุกกี้ของนกก็ประสบผลสำเร็จออกมารสชาติอร่อย ยังไงถ้าใครชอบ ใคร อยากเอาลองไปทำก็ลองไปทำดูนะคะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้นกด้วย เป็นกำลังใจให้ด้วย เดี๋ยวคราวหน้านกจะมาทำอะไรให้เพื่อนๆ ได้ลองชิมได้ลองทำกันดูอีกครั้งหนึ่ง งั้นคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไป เตรียมกินคุกกี้กัน อร่อยมากเลย ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย